เมนูวันนี้ของเรานะคะเพื่อนๆ โอ้ยร้อนๆเลยจ้า อันนี้ก็ก็จะลวกถั่วงอกก่อนนะคะเพื่อนๆ ลวกแป๊บหนึ่ง ตามด้วยนี่เลยค่ะเพื่อนๆ ลูกชิ้น ลวกลูกชิ้น พอลูกชิ้นเราเริ่มได้ที่นะคะ เราก็จะ เอาลูกชิ้นขึ้นนะคะเพื่อนๆ ลำดับต่อไปนะจ๊ะ เราก็จะมาลวกหมูเด้งๆกันนะจ๊ะ ทำชิ้นแบนๆหน่อยนะคะเพื่อน แล้วแต่เล็กอันใหญ่ แล้วแต่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ลงไปเลยจ้า หมูเด้งของเรา จะทำเป็นแผ่นหน่อยเนาะ เพราะว่าเรากลัวไม่สุก หมูเด้ง หมูเด้ง ทำหมูเด้ง <laughs> รูปร่างแต่ละอัน ไม่ซ้ำแบบนะคะเพื่อนๆ <laughs> แล้วแต่เลยจ้า แล้วแต่คนทำเลยค่ะ <laughs> อยากจะทำแบบไหนนี่ หมูเด้ง หมูเด้ง แล้วแต่อารมณ์ <laughs> ชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างค่ะเพื่อนๆ หมูเด้งของเรา จะมาลวกหมูก่อน เรียบร้อย หมูเด้งของเราเริ่มจะสุกแล้วจ้า กลับด้านกันเพื่อนๆ พอหมูเด้งเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จานแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เฮ้ยหมูเด้ง เด้งดึงเด้งดึง นี่เลย หมูเด้งดึงเด้งดึงเพื่อน <laughs> เด้งดึงเด้งดึง วันนี้นะคะ เราจะใช้ หมี่สองก้อน บะหมี่สองก้อนจ้ะเพื่อนๆ เราต้องคลี่ออกก่อนนะจ๊ะ ทำการคลี่ออกก่อน อย่าให้เขาเกาะกันนะคะเพื่อนๆ ต้องคลี่เส้นออกก่อน หลังจากที่เราคลี่ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่น้ำ น้ำล้างนะคะ เพื่อนๆ เป็นน้ำเปล่านะคะ ล้างเอาแป้งออกก่อนนะคะเพื่อนๆ หลังจากล้างน้ำเสร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ ในน้ำร้อนนะคะ ลวกเส้น น้ำร้อนๆ ลวกเส้นไป ไม่ต้องลวกนานนะคะเพื่อนๆ ลวกพอประมาณนะ เราก็จะให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะเพื่อนแล้วก็จะใส่จาน หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำมันกันเพื่อนโหดู ใส่น้ำมันโรยไปเลย เราก็นะคะก็จะมาคนน้ำมันกับเส้นนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เส้นเขาไม่ติดกันนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆหน่อย นี่เลยจ้าของที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีลูกชิ้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็หมูเด้งค่ะเพื่อนๆอันนี้หมูเด้งหมูเด้งจ้า แล้วก็จะเป็นถั่วงอกนะคะเพื่อนๆนี่นะ เดี๋ยวเรามาตักถั่วงอกก่อนนะจ๊ะ บ้านเราจะทานถั่วงอกนะคะเพื่อนๆบะหมี่บ้านเรานี่ ใส่ถั่วงอกแล้วก็ใส่หมูเด้งนะคะเพื่อนๆทำง่ายๆทานเองที่บ้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีลูกชิ้นนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ใครจะชอบเนาะ อันนี้ทำทานกันเองง่ายๆนี่เลย แล้วก็โรย ต้นหอมผักชีนิดนึงค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยนะจ๊ะ ก็จะใส่พริกนะคะเพื่อนๆใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำตาล เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกเคล้าเลยนะคะเพื่อนๆให้เข้ากันเนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆบะหมี่ทำง่ายๆนะคะ ทำทานกันเนาะวันหยุดค่ะเพื่อนๆมา มาทานบะหมี่กันนะคะเพื่อนๆบะหมี่ลูกชิ้นหมูหมูเด้งจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆน่าทานไหมคะเพื่อนๆบะหมี่นะคะบะหมี่เหลือง อุ้ยหอมๆค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ